ครับ สวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับผมอีกตามเคยครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มานั่งเจียพลอยอีกคือเก่าแล้วครับนั่งจี้พลอยครับนั่งจี้พลอย สำหรับมื้อนี้สิ มา นำเสนอเกี่ยวกับจี้พลอย พวกเหลี่ยมกระเทาะนะครับเนาะเหลี่ยมกระเทาะ ที่มันเป็นแผลครับ ที่เป็นแผลเป็น ห้อยกระเทาะห้อยแตกครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ซึ่งสิเป็น พลอยแดงเนาะครับเนาะพลอยแดงนี่ครับพลอยแดงก็รุ่นเม็ดใหญ่เติบอยู่ ใส่ประมาณ11กะรัตครับ นี่ครับพลอยแดง เป็นพลอยเนื้อแข็งครับ อันนี้ก็เพิ่นก็เจียมาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่ามันเป็น ห้อยแตกห้อย กระเทาะนะครับเนาะเดี๋ยวเอามาให้เบิ่งอีกทีหนึงว่ามันแตกจังไดกระเทาะจังไดครับ นี่ครับมาเบิ่งกันครับบัดนี้ห้อยแตกห้อยกระเทาะเป็นไงเนาะพี่น้องงามบ่ สีบักอย่างสวยเลยสีแดงครับนี่ตรงนี้เสียนชัดชัดมากเลยนะครับไอ้ตรงเป็นเส้นขาวๆอยู่นี่ครับอันนี้คือห้อยกระเทาะครับนี่ ตัวนี้คือห้อยแตกครับนี่ นี่ครับเทิงขอบเทิงหยังนี่แตกมุนหมดเลยครับ คล้ายๆกับว่า งานมัน บ่เรียบร้อยนะครับเนาะงานมันแตกงานมันกระเทาะจังซี่ก็แตกครับนี่แตกเหลี่ยมเลยครับนี่ แต่ว่าอันนี้ นี่ครับ เหลี่ยมบ่มีเลยครับมันแตก เอาโอเคครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเฮ็ดออกมาเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับหน้าตามันสิออกมาเป็นแบบนี้บ่ครับเก็บแผล เก็บแผลเก็บหยังนี่ครับแล้วก็รักษาน้ำหนักไปนำครับนี่เอาวันนี้มาเริ่มกันครับวันนี้มาเริ่มกัน อันดับแรกนี่ผมสิกดหน้ากระดานก่อน กดหน้ากระดานก่อนครับอันดับแรก อันนี้ก็คือแตะ เหลี่ยมนี่ก็คือแตะพยายามให้มันได้เหลี่ยมเก่าครับเพราะว่ามันต้องรักษาน้ำหนักไปนำครับ ถ้าเฮากัดเลยนี่ บางที่มันกินบ่ได้ตรงเหลี่ยมเก่าแล้วมันสิ เสียน้ำหนักครับ บัดนี้หลังจากที่ผม แตะเหลี่ยมได้เหลี่ยมเก่าแล้วเนาะครับเนาะบัดนี้ก็กัดลงไปจักหน่อยหนึ่งครับ กัดหน้ากระดานลงไป ให้มันไปเบียดเหลี่ยมกระเทาะ ตรงสันหน้ากระดานมันนะครับ เบียดเหลี่ยมตรงสันหน้ากระดานมันลงไปจักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าบ่ต้องเบียดให้มันเบิดเด้อครับเบียดเบิ่งห้อยกระเทาะ ให้มันแบบจางๆแน่ครับจางๆ เพราะว่าเวลาเราเฮ็ดเราก็ตบเหลี่ยมนั่นเอาเหลี่ยมนี้ไปนำเดี๋ยวก็หายเองครับ ถ้าเรากัดเทื่อเดียวให้มันหายเบิดเลยเนื้อพลอย น้ำหนักพลอยมันสิเสียครับ เมื่อถ้า กัดได้เรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็เอาเงาครับบัดนี้ เอาเงาหน้ากระดาน ถ้าเม็ดใหญ่นี่มันก็ต้องเงาดีเนาะครับเนาะเม็ดใหญ่เงาดีเหลี่ยมดีครับ เหลี่ยมก็ค่อนข้างเป๊ะแล้วครับ เหลี่ยมแล้วก็เก็บแผล แผลก็ต้องเนียนนำครับ เพราะว่าพลอยตัวนี้มันพลอยมันเป็นพลอยใสเนาะมันเป็นพลอยโปร่งมันเป็นพลอยแบบ แตกลายนะครับแตกลายง่าครับ พลอยแตกพลอยลาวอ่ะพลอยลาวแบบแตกลายง่าครับ เราก็ต้องเก็บตรงลายให้มันเนียนๆนี่นะครับเนาะหลังจากที่ผม ได้หน้ากระดานแล้วเนาะ <coughs> อันนี้คือได้หน้ากระดานแล้วเด้อพี่น้องนี่ หลังจากได้หน้ากระดานแล้วบัดนี้ผมก็สิมา ตีเหลี่ยม แปดครับ ตีเหลี่ยมแปดเปิดเหลี่ยมแปดออก ก็คือว่าตีเหลี่ยมให้มันขยายออกมาจักหน่อยหนึ่งครับเพื่อว่าให้มันเบียด รอยกระเทาะให้มันจางลงเนาะครับเนาะ ให้มันจางลง แต่นี่ก็พยายามแตะให้มันได้โดนเหลี่ยมเก่าครับ ถึงวางเหลี่ยมแตกครับอันนี้เหลี่ยมแตกเบิ่งนะพี่น้องเหลี่ยมแตกเห็นบ่ นี่ครับอันนี้เหลี่ยมตรงนี้นี่คือเอาไว้ถาที่หลังหมู่ผมเอาไว้ถาที่หลังหมู่ครับ เพราะมันเหลี่ยมยากนี่ครับ ก็คือ มันแตกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งบัดนี้วิธีการเก็บ แผลแตก การเก็บแผลแตกนี่ต้องเบิ่งซะก่อนว่าแผลมันลึกขนาดใดครับ ถ้าแผลมันบ่ลึก จนเกินไปจังซี่เราก็เฮ็ดได้เลยครับ แต่ว่าถ้ามันแผลมันลึกจนฮอดขอบจังซี่ครับบางทีเราก็สิมากันขอบก่อน นี่ครับถ้าเป็นลักษณะแผลลึกเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นลักษณะแผลลึกที่มันกินฮอดขอบครับนี่คือขอบเนาะครับเนาะ ถ้ามันกินฮอดขอบจังซี่ครับเราก็ต้องกันขอบก่อน จักหน่อยหนึ่ง นี่ครับกิ่ง กันขึ้นให้มันหนาจักหน่อยหนึ่งครับ เมื่อขอบมันหนาหน่อยหนึ่งแล้วแต่ว่าบ่ต้องฟ้าวกิ่งหนักเด้อครับเด้อกิ่งเบาๆซะก่อน บัดนี้เราสิมาเก็บแผลบัดนี้ครับ การเก็บแผลนี่ส่วนมากนี่ถ้าแผลมัน ถ้าเป็นแผลแตกแผลร้าวนี่มันก็เก็บง่ายอยู่ครับถ้าเป็นแผลหลุม นี่มันสิเก็บยาก แผลหลุมเพราะว่ามันต้องกัดออกให้เบิดเลย ถ้าเป็นแผลแตกแผลร้าวก็เพียงแต่ว่า ถ้ามันร้าวลึกแผลใหญ่จั่งซี้เราก็เก็บให้มันน้อยลงให้มันเนียนลงครับ ถ้ามันบ่เบิดก็ให้มันเนียนครับ แล้วก็ถ้ามันสิเบิดก็คือกัดให้มันเบิดเลยจั่งซี้ ถ้าเป็นแผลร้าวเนาะครับเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแผลหลุมนี่เราต้องคอยเช็กไปนำครับส่องกล้องไปนำ จั่งซี้นี่ผมส่องกล้องทุกขณะครับเวลาเก็บแผล เพราะว่ากัดหลายก็บ่ได้ ต้องเบิ่งว่ารูปร่างมันเบี้ยวบ่ครับหน้ามันเสียบ่รูปร่างมันโยมันเบี้ยวบ่ แผลมันหายบ่จั่งซี้ครับ มันกัดกินขอบจนเกินไปบ่ขอบมันสิบางขอบมันสิขาดบ่จั่งซี้ครับ ต้องคอยเช็กเบิ่งอยู่เรื่อยอันนี้คือเจ็บแผลงานเป็นใหญ่ครับ มันสิลำบากแหน่ครับ บางทีนี่เรากัดไปคักๆนี่มันสิบานไปอีกเหลี่ยมหนึ่ง บานแบบว่ามันกินไปอีกเหลี่ยมหนึ่งสิเราจะมาจัดมาดัด เข้าได้อีกนี่ก็ใช้เวลาแล้วก็มันก็ยากนำแหน่ นี่ครับเราก็ค่อยเช็ก นี่ครับจากแผลใหญ่ๆนี่ก็เหลือน้อยลงแล้วครับนี่เห็นบ่ นี่ครับจากแผลใหญ่ๆครับก็เหลือน้อยลงแล้วเห็นบ่นี่ไอ้ตรงเป็นขาวๆอยู่อันตรงไอ้ ตรงเหลี่ยมนี่ครับอันนั้นคือแผลครับแต่ว่ามันบ่ทันได้เบิดดอกเดี๋ยวเสียให้มันเบิด เพราะว่าปล่อยบ่ได้ถ้าปล่อยไปก็ มันก็น่าเกลียดครับ ต้องถ้ามันเบิดก็คือให้มันเบิดเลยครับ นี่ครับ เก็บมาเห็นบ่เนาะพี่น้อง นี่ครับ เหลืออยู่น้อยเดียวนี่ครับเนี่ย เดี๋ยวบัดนี้มันเก็บให้มันเบิดเลยครับบัดนี้ แต่ว่าก็เช็คเบิ่งนำครับเช็คเบิ่งขอบ เช็คเบิ่งขอบเช็คเบิ่งเหลี่ยมทางอื่นนำ ว่ามันได้กันบ่มันจั่งใดบ่จั่งซี้ มันเบียดไปเหลี่ยมอื่นบ่ประมาณนี้ครับ บัดนี้หลังจากที่เก็บแผลมาแต่ว่าเราก็บ่กัดให้เบิดให้มันเหลือจักนิดหนึ่งไว้ก็ได้ครับกะว่าซ้ำเงาเข้าไปนี่ให้มันหายเลย บัดนี้สิใส่เพชรเงาครับบัดนี้สิใส่เพชรเงาซอย ใส่เพชรเงาก็ใส่สำลีครับใส่สำลีแล้วก็เช็ดหน้าจักร เช็ดลงหน้าทองแดงนี่ครับ บัดนี้ก็ทำการเอาเงาครับบัดนี้ เอาเงา นี่ครับโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วอันนี้คือแผลเบิดแล้วครับนี่ เห็นไหมครับแผลเบิดแล้วเรียบร้อยแล้วเกลี้ยงเลยบัดนี้ครับ แต่ว่าบัดนี้มันสิเบียดไปสองฝั่งเนาะครับเนาะ เหลี่ยมคล้ายๆกับว่าเหลี่ยมนี่มันใหญ่ครับ เหลี่ยมมันใหญ่แล้วมันสิเบียดเหลี่ยมฝั่งนี้ครับ เบียดเหลี่ยมฝั่งนี้แล้วก็มาเบียดเหลี่ยมอีกฝั่งนี้ครับ เฮ็ดให้เหลี่ยมสองเหลี่ยมนี่น้อย แล้วก็เบิ่งรูปร่างหน้ากระดานนำ ว่ามันเป็นจังไดมันเบี้ยวบ่ครับ บัดนี้เราสิมาเปิดเหลี่ยมข้างเพื่อว่าให้มันได้เหลี่ยมเนาะให้มันได้กัน กัดเหลี่ยมข้าง กัดไว้กัดทั้งสองข้างนะครับให้มันได้กันก็คือบีบเหลี่ยมกลางที่เราเก็บแผลไว้ ให้มันน้อยลง ทางนี้เราก็คำนึงถึงรูปร่างนำครับคำนึงถึงรูปร่าง บ่ให้มันเบี้ยว แล้วก็ น้ำหนักบ่ให้มันเสียมากจนเกินไปจังซี่ครับ เพราะว่างานเขาเจ้าก็งานเอาขายเอาน้ำหนักเนาะงานเขาเจ้า เราก็รักษาไว้เพิ่นนำน้ำหนัก เสร็จครับพี่น้องส่วนมากก็สิใส่เซ็ดเสียเจ้าของนี่ล่ะ เจียพลอยดำเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย สร้างเจียพลอยนี่ว่าเสียผ้าดำเบิดน่ะแต่ว่าคนอื่นเพิ่นอาจสิบ่เป็นดอกแต่ว่าผมนี่ดำเบิดล่ะ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนี่ครับ อันนี้คือตีเหลี่ยมนะครับเนาะตีเหลี่ยมไว้นี่ เห็นบ่เนาะครับพี่น้อง เอาโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีนึงครับ บัดนี้หลังจากที่ผมไป กัดแผลกัดเหลี่ยมเบิดเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้ผมสิมาเอาเงาครับโอ้บ่แม่นเอาเงาเอาเรียบร้อยแล้วเงา ก็คือต้องมาแซมบนครับบัดนี้ วิธีการแซมบนนี่ผมสิบ่ใส่ช่องกัดเนาะครับเนาะ สิใส่แต่ช่องเงากัดลงเลยครับ สิเอาช่องเงา กัดลงเลยครับ แบบนี้ สาเหตุที่เอาช่องเงากัดลงเลยนี่เพราะว่าหนึ่ง รักษาน้ำหนักนำ แล้วก็ รอยกระเทาะมันสิเนียนกว่ากันครับ ส่วนว่าถ้าเฮาไอ้ตรงนี้มันมีกระเทาะอยู่แล้วเนาะถ้าเฮาลงจักเหล็กเลยตรงเฮากัดเลยจังซี่นะครับ บางที่ เหลี่ยมมันกระเทาะอยู่แล้วบางที่มันอาจสิเปิดรอยกระเทาะขึ้นมาอีกครับ ปัญหาของการเจียพลอยเม็ดใหญ่ที่ งานซ่อมงานแก้นี่ก็คือ ส่วนมากรูปร่างนี่สิบ่ค่อยมีปัญหาดอกครับเพราะว่ามันเป็นงานเม็ดใหญ่ รูปร่าง มันสิมีปัญหาเงาครับ การเอาเงานี่สิยาก ถ้าเป็นงานเม็ดใหญ่ การเอาเงายากแล้วก็ กัดยากเงายากครับ ยิ่งมาเจอแผลนี่โอ้เรียบร้อยเลยพี่น้องยิ่งมาเจอแผลนี่บางที่นี่ ถ้าแผลสมมุติว่าถ้ามันแผลลึกเกินไปจังซี่เราบ่สามารถ ตัดสินใจลงมือเฮ็ดเองได้เนาะครับเนาะเราก็อาจสิ โทรไปบอกเขาเจ้าจั่งซี้ครับปรึกษากับเจ้าของงานเขา หรือว่าหัวหน้างานจั่งซี้ครับเราก็โทรไปปรึกษาเขาว่า แผลจั่งซี้จั่งซี้จั่งซี้มันเจ็บบ่ได้แบบใดจั่งซี้บางทีเราตัดสินใจเองบ่ได้เนาะ เพราะว่างานเขาเจ้ามันก็ มีมูลค่านะ มีมูลค่าเราก็ตัดสินใจเองบ่ได้เราก็ต้องโทรปรึกษาเบิ่ง ให้เพิ่นตัดสินใจว่าสิให้เฮ็ดจั่งใด ซี้นะครับ บางทีเพิ่นก็บอกว่าให้ปล่อยไปซะก่อน บางทีหัวหน้างานหรือเจ้าของ โรงงานเขาเจ้าก็บ่สามารถตัดสินใจได้เขาเจ้าก็ ต้องเอาไปให้ลูกค้าเบิ่งอีกทีหนึ่งซะก่อนว่าโอเคบ่ประมาณนี้นะ ถ้าว่าโอเคก็ เรียบร้อย ถ้าบ่โอเคนี่ติบัดนี้พี่น้องกลับมาซ่อมอีก บางที่เม็ดใหญ่ๆนี่ซ่อมแล้วซ่อมอีกก็มี นี่เนาะครับเนาะบัดนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วหมายความว่าผมแซมข้างเทิงเรียบร้อยแล้วครับนี่แซมข้างเทิงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่งชัดๆกันอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับเบิ่งกันให้พี่น้องเบิ่งกันชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่ครับหน้าตาออกมาเป็นในลักษณะสีเด้อพี่น้อง เห็นปะตอนนี้ผมแซมบนนี่ครับ แซมบนเรียบร้อยแล้วอันนี้ครับนี่แซมบนที่เป็นสามเหลี่ยมลงมานี่ครับ นี่ครับอันนี้คือผมแซมบนเรียบร้อยแล้วนี่ สิออกมาในลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับนี่ครับแซมบน อันนี้เขาเรียกว่าแซมบน นี่ครับ บัดนี้แซมล่างนี่คือผมเจ็บแผลเจ็บรอยกระทอเรียบร้อยแล้วครับนี่ เจ็บแผลเจ็บรอยกระทอเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ยังบ่ทันได้เสร็จนี่ครับ ก็คือต่อไปนี่ผมก็สิได้ เฮ็ดเหลี่ยมข้างล่างครับคือแซมคู่แซมข้างล่างครับบัดนี้ต้องแผลครับบัดนี้แผล นี่ครับแผลที่เกิดขึ้นที่ผมให้เบิ่งก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะอันนี้คือเหลี่ยมนี่ครับนี่เหลี่ยมขาวๆที่มันสะท้อนแสงอยู่นี่ นี่ครับอันนี้คือเก็บหายแล้ว นี่ครับเก็บเบิดแล้วครับ นี่ครับ เอาโอเคครับบัดนี้ผมก็สิมาแซมข้างล่าง แล้วจะมาตรวจสอบเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับว่าออกมาแล้วหน้าตาเป็นจั่งใดครับ เอาบัดนี้ครับบัดนี้เราก็มา แซมข้างล่างกันต่อครับบัด แซมข้างล่างกันต่อ ก็คือเก่าแหละครับเราก็ต้องใส่กล้องจับ แล้วพยายามแตะให้มันได้เหลี่ยมเก่าครับเพื่อว่าเราสิ รักษาน้ำหนักงานเอาไว้ ครับอันนี้ โอเคครับเรียบร้อยแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมเช็คความเรียบร้อยก่อน อันนี้คือแซมข้างล่างเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ต่อมาเนี่ยก็กิ้งขอบครับกิ้งขอบเพราะว่า ตรงขอบมันก็สิมีรอยกระเทาะอยู่นะครับเนาะรอยกระเทาะเป็นรอยเขียวตั๊กแตนเพิ่นว่าเขียวตั๊กแตนฟันปลานะครับ ที่มันเป็น แตกเป็นขุยเป็นขุยออกครับเป็นสะเก็ดออกมานะครับเราก็มาเบิ่งว่า กิ้งขอบให้มันเนียนครับให้มันเบิดอ่ะ ให้มันเบิดตรงรอยกระเทาะ แล้วก็ให้มันเนียนครับ บัดนี้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ผมมาเช็คเบิ่งบัดนี้ เช็คว่ามีจุดใดแก้ไขเพิ่มเติมอีกบ่ครับ มีจุดใดแบบใดบ่เพิ่มเติมอีกบ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่ง โอเคครับถือว่าก็เรียบร้อยใช้ได้ดี ผ่านสายตาผมนะพี่น้อง <laughs> สายตาผมนี่ก็ถือว่าโอเคแต่ผ่านไปแต่ว่าสิไปผ่านสายตาเพิ่นบ่นี่บ่ฮู้จัก แต่ว่าสายตาผมนี่ว่าโอเคเดี๋ยวเรียบร้อยแล้วใช้ได้แล้วเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกันอีกทีหนึงครับครับวันนี้มาเบิ่งกันวันนี้พี่น้องหลังจากที่เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่ครับต่างเก่าต่างใหม่หลายเติบบ่ครับนี่ บ่มีห้อยกระทอครับอันนี้ ห้อยกระทอก็บ่มีห้อยแตกก็บ่มีตรงนี้ห้อยแตกก็บ่มีครับนี่ อย่างเนียนเลยครับ วันนี้มาเบิ่งขอบครับขอบก็โอเคครับขอบ มาเบิ่งตามสันตามเหลี่ยมครับอันนี้ บ่มี ก็ถือว่า ถ้าเป็นอยู่ในระดับสายตาผมก็ผ่านนะครับเนาะ แต่ว่าบัดนี้ก็ต้องไปให้เพิ่นเบิ่งอีกทีหนึ่งต้องไปเช็คงานอีกทีหนึ่ง เพื่อละส่งไปให้เจ้าของเพิ่นตรวจงานเพิ่นละ ว่ามันผ่านหรือบ่ผ่าน เป็นไงเนาะพี่น้องงามบ่สีแดง อยากได้จังเม็ดบ่เนาะเนาะ <laughs> เอ้ยใส่หัวแหวนนี่พี่น้องเอ้ยถึงแสงแดดนี่มันก็เหลี่ยมตาแล้วล่ะนี่ ใส่เท่าใดใส่11กะรัต36สตางค์ครับพี่น้อง นี่ครับ โอเคเนาะครับเนาะบัดนี้ผมก็สิทำการกลับ เกียร์ก้นกันอีกทีนึงแล้วมาเช็คเบื้องก้นอีกทีนึงครับว่ามันสิมีห้อยแตกห้อยร้าวขนาดใดครับ แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอยุติไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องสำหรับการเจียระไนพลอยครับ เป็นงานแก้เหลี่ยมสึกครับงานแก้เหลี่ยมสึกงานแก้แผล ก็ขอยุติวิดีโอไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยววันนี้คลิปวิดีโอต่อไปผมก็สินำเสนอกับ เกียร์ก้นครับเกียร์ก้นกับสิเม็ดเดียวกันนี่แหละครับแต่ว่าสิอัพให้เบิ่งกันอีกทีนึงครับ โอเคเนาะครับเนาะประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมก็สวัสดีครับ